R J Bass on the beat.
คำดูถูกมากมายกูไม่จำเป็นต้องใส่ใจแม่บอกไม่ต้องฟังแล้วก็ทำมันต่อไปมึงเป็นเฮียอะไรอยากแค่กำมึงหลีกไปแล้วกูต้องไปต่อเพราะฟันกูยังอีกไกลดูถูกมากมายกูไม่จำเป็นต้องใส่ใจแม่บอกไม่ต้องฟังแล้วก็ทำมันต่อไปมึงเป็นเฮียอะไรอยากแค่กำมึงหลีกไปแล้วกูต้องไปต่อเพราะฟันกูยังอีกไกลขอแค่มีไฟกูจะทำมันต่อไปและกูไม่หยุดเดินในวันที่กูนั้นหมดไฟก็จะมาถึงตรงนี้ก็ผ่านอะไรมามากมายเส้นทางไม่สิ้นสุดจนกว่ากูนั้นต้องตายและมีอีกหลายคนที่ไม่เข้าใจในตัวกูไอ้ don't give a fuck เพราะกูจะทำมันให้ดูไม่มีใครเข้าใจกับโลกที่กูเผชิญอยู่ความรู้สึกของกูที่มันโคตรจะ painful ไม่มีใครเข้าใจกับสิ่งที่กูเผชิญอยู่ไม่มีใครเข้าใจกับสิ่งที่กูเผชิญอยู่และกูต้องไปต่อถึงจะเจอคำดูถูก อุปสรรคมากมายกูก็แค่ต้องฝ่าไปและกูไม่หยุดเดินแม้ในวันที่หมดไฟก็จะมาถึงตรงนี้กูเจออะไรมามากมายเส้นทางไม่สิ้นสุดจนกว่ากูนั้นต้องตายคำดูถูกมากมายกูไม่จำเป็นต้องใส่ใจแม่บอกไม่ต้องฟังแล้วก็ทำมันต่อไปมึงเป็นเฮียอะไรอยากแค่กำมึงหลีกไปแล้วกูต้องไปต่อเพราะฟันกูยังอีกไกลดูถูกมากมายกูไม่จำเป็นต้องใส่ใจแม่บอกไม่ต้องฟังแล้วก็ทำมันต่อไปมึงเป็นเฮียอะไรอยากแค่กำมึงหลีกไปแล้วกูต้องไปต่อเพราะฟันกูยังอีกไกล ความฝันกูยังอีกไกลและกูต้องไปต่อบนเส้นทางที่ตัวกูกำหนดไว้กูไม่มีวันจะหมดใจถึงจะมีบางครั้งที่กูจะอยู่ในโหมดคลายชีวิตกูก็เสี่ยงทายพอผมคิดจะแย่มันทำกูแทบเกือบตายกูทิ้งอดีตทั้งหมดไปเรื่องราวที่ไม่ดีมันจะเป็นไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ
ไม่มีใครเข้าใจกับสิ่งที่กูเผชิญอยู่ไม่มีใครเข้าใจกับสิ่งที่กูเผชิญอยู่และกูต้องไปต่อถึงจะเจอคำดูถูก
อุปสรรคมากมายกูก็แค่ต้องฝ่าไปและกูไม่หยุดเดินแม้ในวันที่หมดไฟก็จะมาถึงตรงนี้กูเจออะไรมามากมายเส้นทางไม่สิ้นสุดจนกว่ากูนั้นต้องตายคำดูถูกมากมายกูไม่จำเป็นต้องใส่ใจแม่บอกไม่ต้องฟังแล้วก็ทำมันต่อไปมึงเป็นเฮียอะไรอยากแค่กำมึงหลีกไปแล้วกูต้องไปต่อเพราะฟันกูยังอีกไกล
ดูถูกมากมายกูไม่จำเป็น ต้องใส่ใจ
R J Bass on the beat.
ไม่บอกไม่ต้องฟังแล้วก็ทำมันต่อไปมึงเป็นเหี้ยอะไรยังแค่คำมึงหลีกไปและกูต้องไปต่อเพราะฟังกูยังอีกไกล